สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสานบ่ายครูโชคครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ หมอปลายเปรยดวงพิธาอดเป็นนายกเตือนครึ่งปีหลังระวังภัยพิบัติท่านผู้ฟังครับ หมอปลายพลายกระซิบนะครับออกมาเล่าย้อนคำทำนาย ว่า ระเบิดใต้น้ำนั้นใช่เรื่องเรือไททันหรือไม่ กับพร้อมคำทำนาย ดวงวงการเมืองว่าสุดท้าย พิธาลิ้มเจริญรัตน์ จะได้ครองตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่ พร้อมตอบโรคอุบัติใหม่ จะมาจากอะไรอีก ถือเป็นอีกหนึ่งหมอดูที่ขึ้นชื่อว่าแม่นนะครับเป็นอันดับต้นของประเทศไทย สำหรับหมอปลายพรายกระซิบล่าสุดครับศึกจากภิกษุณี ก็บินตรงมาย้อนคำทำนาย พร้อมกับคำทำนายว่า ระเบิดใต้น้ำนั้นใช่เรื่องเรือไททันหรือไม่ กับพร้อมคำทำนายดวงวงการเมืองว่า พิธาลิ้มเจริญรัตน์ จะฝ่าฟันจนได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า แล้วลุงป้อม แอบไปดีกับทักษิณจริงหรือไม่ พร้อมตอบโรคอุบัติใหม่ จะมาจากอะไรอีกแต่บอกเลยมีเซอร์ไพรส์ อันนี้เป็นสิ่งที่ประหลาดของภิกษุณีศรีลังกาใช่ไหมคะที่บวชแล้วสึกใช่ค่ะ ไม่ได้ทำผิดพลาดอะไรมาไม่ผิดค่ะ เห็นบอกว่าสึกออกมาก็จะไปทัวร์ทำบุญเลยทำไม จริงค่ะ ก็ไปกราบขอขมากับพระเถระผู้ใหญ่ที่นู่นด้วย ค่อนข้างที่จะเครียดไม่เคยเจอภิกษุณีที่สึก ท่านดูแลมาตั้งแต่ก่อนบวช ก็เลยต้องไปบอกท่านว่าหนูสึกแล้วจะกลับมาทำธุรกิจเหมือนเดิม ท่านไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ หนึ่งปีที่ไปบวช ได้อะไรมาบ้าง หมอปลายก็ตอบว่าได้เยอะมากๆค่ะ เห็นอะไรหลากหลายรูปแบบ ไม่เคยอยู่ในช่วงชีวิตที่เคยแบบว่า ไม่มีอะไรจะกิน ท้องเสียจนตัวซีดเล็บเหลืองเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยเจอ และไม่คิดว่าโลกเรามันเจริญขนาดนี้ แล้วยังมีสถานที่ที่เราเจอ ยังมีสถานการณ์แบบนี้อีก และได้ธรรมะเยอะมากจากการเป็น ภิกษุณีที่แบบคนปกติไม่ได้ค่ะ ครั้งที่แล้วหมอปลาย เคยมาทำนายว่าเป็นระเบิดที่มาจากบนบกลงไปใต้น้ำ รู้เรื่องเรือไททันระเบิดไหมคะ หมอปลายก็ตอบว่าเพิ่งได้ข่าว แต่ไม่ได้รู้อะไรละเอียดขนาดนั้น ที่ศรีลังกาไม่รู้เรื่อง ติด ไวไฟ และ ไวไฟ ใช้ไม่ค่อยจะได้ อันนี้ที่ท่านทำนายไว้เหมือนคะ หรือแค่จิ๋วจิ๋ว อันนี้แค่น่าจะจิ๋วจิ๋วไปหน่อย เป็นแค่น้ำจิ้มเหรอคะ หมอป่าก็บอกว่าใช่ค่ะ ระเบิดที่ท่านพูดคราวก่อน มันคือภูเขาไฟใต้น้ำหรืออะไรคะ หมอปลายก็ตอบว่าใกล้เคียงกับภูเขาไฟระเบิดค่ะ แล้วน่าจะมาจากรอยแยกเป็นหลัก ครึ่งปีหลังจะมีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นอีกไหมคะ มีค่ะ หมอปลายก็ตอบว่า สถานการณ์ระดับโลกก็จะมีเขื่อนหรือน้ำมีรอยปิ รอยแยกอะไรแบบนี้ ครึ่งปีหลังประเทศไทยจะมีโอกาสสงบศึกจริงจัง หมอปลายก็บอกว่ายากค่ะ เพราะอะไร มันมีอะไรขัดขวางความสงบ ตกลงคุณพิธาจะได้เป็นนายกจะรอดไหมคะ หมอปลายก็บอกว่า ห่วงค่ะ ว่าจะไม่ต้องใช้คำนี้เลย เพราะว่าเรื่องของคุณพิธาพูดตรงๆ น่าจะเป็น ชนวนของทุกอย่าง ดวงของคุณพิธาคนชอบขนาดนี้ยังไม่ได้เป็นจริงๆ เคสของคุณพิธา ไม่น่าใช้คำว่าดวง น่าจะเป็นเคสของคำว่า อยู่ในกฎหมู่ค่ะ มันไม่ปกติ ไม่เหมือนกับพื้นดวงค่ะ เพราะฉะนั้นดวงของคุณพิธาได้รับ เป็นนายกนะคะ เพราะอยู่ต่างประเทศ ทุกคนก็บอกว่าดีใจกับคุณด้วยที่ได้นายกใหม่ ที่เป็นวัยรุ่นเป็นคนรุ่นใหม่ ซึ่งจริงๆประเทศไทยของเราก็ยังไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมคะ แล้วคุณเชษฐาล่ะ ยังพอมีวี่แววมากกว่าคุณพิธาหรือไม่ หมอปลายก็ตอบว่ายังคงมีวี่แววมากกว่าค่ะ เพราะดวงคุณพิธา ดวงคุณอุ๋งอิง เหมือนถอยหลังค่ะ เหมือนตั้งใจถอย ตั้งใจสลัดบางอย่างออกไปเอง จริงดวงมีสองทางแยก เปิดล่าสุดคือ คุณอุ๋งอิงถอยหลังค่ะ ถามท่านยมให้ทีค่ะ มันจะเป็นชนวนความแตกแยกของบ้านเมืองเราใช่ไหมคะ เก้าอี้อันนี้ มันก็แตกแล้ว ผลออกมาก็แตกแล้วค่ะ หมอปลายก็เล่าต่อไปว่า หมอปลายว่าใครจะได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี เราเอาความปลอดภัยก่อนดีกว่าค่ะคือถ้ามาก็คือมันจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง คนพอรับได้ แต่มันก็มีคนที่จำนวนมากที่จะออกมาสู้ใช่ค่ะ อย่างไรก็ไม่คุ้ม ก็อยากให้ทุกอย่างทำให้ถูกต้องตามระบบมากกว่า เพราะว่าถ้าประท้วงทีหนึ่ง เศรษฐกิจก็พัง ต่างชาติก็ไม่เข้า เพราะรายได้ของเรามันมาจากการท่องเที่ยวเป็นหลักไม่คุ้ม หน้าปรุก็ไม่ใช่ หน้าขาวก็อด หน้าใหม่จะมาแทน หน้าแปลกด้วยค่ะ เมื่อก่อนเคยดูคนนี้ไม่เคยขึ้น แต่รอบนี้ขึ้นมาแปลกๆ เหมือนอยู่แค่ แป๊บหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะ แต่มันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก่อนหน้า อาจจะมีใครถูกตั้งขึ้นมาแล้วโดนเปลี่ยน เราจะเลี่ยงรัฐประหารได้ไหมคะ หมอปลายก็ตอบว่า ยากค่ะ จะมีโรคแปลกอีกไหม มันก็มีค่ะ แต่ไม่ได้ถึงขนาดโควิด แต่ให้ระวังเรื่องสัตว์ใหญ่ มันจะมีเชื้อโรคอะไรแปลกๆให้ระวัง อย่ากินอะไรดิบๆในช่วงนี้อันตรายมาก โรคภัยที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาจะหายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่หมด และจะหนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ พวกโรคเก่าๆ ท่านยมพูดว่ากาฬโรควัณโรคบ่อยๆค่ะ มาจากหนู แล้วสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาจากโรคใหม่ๆ มาฆ่ามนุษย์อีก หลังจากนี้ นอกจากอากาศแล้วมันจะมาจากอาหารค่ะ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังมานั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ หมอปลาย เปรยดวงพิธาอดเป็นนายก เตือนครึ่งปีหลังระวังภัยพิบัติสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ